ใบเหลืองหมายความว่ายังไงคะ แม้คุณจะเป็นเข็มเหลืองนะคะ แต่ใบคุณต้องเขียว <laughs> ไม่ใช่ ไม่ใช่ ไม่ใช่เข็มเหลืองแล้วใบเหลืองเด้อ ไม่ใช่นะคะ ไม่ใช่ ไม่ใช่เลย สวัสดีค่ะทุกๆคน กลับมาพบกับแก้วสุพรรณกันอีกแล้วนะคะ วันนี้แก้วสุพรรณ bonsai on the rock นะคะ ก็กลับมาแบบว่าไม่ on the rock นะคะ ต้นนี้เป็นต้นอะไรเอ่ย สีแดงขนาดนี้นะคะ ก็นำมาสวัสดีเช้าวันอาทิตย์กันดีกว่านะคะ ต้นนี้คือ เป็นเข็มแดงนะคะ เป็นเข็มแดงทรงต้น จริงๆแล้วจะทำเป็น2ลำแบบนี้นะคะ เห็นไหมคะ ดูความใหญ่ของตอก็อยู่ที่ประมาณ 3-4 นิ้ว อันนี้ไม่แน่ใจ 3 นิ้วมั้ง นะคะ ก็ ต้นนี้ถ้าใครที่เป็นแฟนประจำ แล้วก็กดติดตาม ทุกคลิปมาตั้งแต่ประมาณช่วง 2-3 ปีที่แล้ว อันนี้นี่เห็นไหม ยังไม่ออก ยังไม่บานเท่าที่ควร เพราะว่าบางทีเนี่ย การตั้งไม้บอนไซของเรานะคะ ก็ต้องให้ตั้งให้ได้รับแดดทั้งวันนะคะ แต่ คือส่วนที่ไม่ได้รับแดดอะ บางทีอะ ตรงนั้นมันเป็นตรงศาลา นึกออกไหม พี่แก้วเอาไปไว้ตรงข้างศาลา แล้วทีนี้เงาศาลาบัง พอเงาศาลาบังปุ๊บเนี่ย มันก็ไม่ได้ ไม่มีการหมุนน่ะ ทีนี้ถ้าเกิด อุ๊ย มีเพลี้ยล่ะตัวเอง โอ้ เพิ่งสังเกตว่ามีเพลี้ย เป็นเพลี้ยนี่ด้วย เดี๋ยวต้องจัดการยาแล้วล่ะ ต้องใช้ยาแล้วน่ะนะคะ ตอนนี้อยู่กับพี่แก้วมา น่าจะอยู่กับพี่แก้วมาเป็นปีที่ 7นะคะ มาจากตอแบบนี้นะคะ ตอแบบนี้มายังไงคะ คือต้องบอกนิดนึงนะคะ ก่อนที่จะมาขายประกันนะคะ พี่แก้วก็ขายไข่แล้วก็ขายต้นไม้แหละ แล้วก็ขายตอบอนไซด้วยนะคะ ขายบอนไซ ขายออนไลน์ด้วยแหละ ตรงนี้นะคะ ตอนนั้นหลงไหลเข็มแดงนะคะ เขาหลงไหลเข็มแดงแบบไหน เพราะว่าเอาจริงๆไม่ใช่แต่ผู้หญิงนะ ผู้ชายทุกคนก็ชอบนะ ไม้ดอกนะคะ คือเสน่ห์ของไม้ดอกก็คือเวลาเขาเขียวเขาก็จะเขียวเนาะ เวลาเขาแดงเขาก็จะติดดอกแดงทั้งต้น หรือว่าถ้าเป็นโมกเนี้ยก็จะขาวโพลนทั้งต้น แล้วก็หอม หอมตลอดเลยนะคะ จำได้ว่าตอนที่เข้ามาในวงการบอนไซครั้งแรกก็เข้ามาในโลกออนไลน์เลยนะคะ บ้านเขียวบ้านส้มเนี่ยพี่แก้วเขียนไปเลยนะว่า บอนไซที่ชอบนะคะ ก็คือเชอร์รี่แคระเข็มแดง แล้วก็โมก เป็นไม้ดอกล้วนๆเลยนะคะ แล้วก็ปรากฏว่าทุกๆคนคะ เข็มแดงเนี่ยเป็นอะไรที่แบบว่า ไม้ปราบเซียนมาก เชื่อไหมว่า ตอนนั้นตั้งใจซื้อตอเข็มแดงมาทั้งหมด 35 ตอ 35 ตอนะคะ แล้วก็เหลือรอดอยู่ตอนนี้ทั้งหมดคือ 4 ตอ ได้ขายไปแค่ 2 ตอนะคะ น้องนาทีซื้อไป ตอนนั้นจำได้ 7 ปีที่แล้ว อันนี้เริ่มรำลึกชาติได้นะคะ ถามว่า ทำไมถึงเลี้ยงยากพี่แก้วก็ไม่รู้เหมือนกันอาจจะเป็นเพราะว่าบ้านพี่แก้วมันแล้งนึกออกไหมคือเข็มอะคือถ้าไปเจอความร้อนความแล้งเนี่ยเขาเหมือนเขาต้องการความชื้นสูงแล้วก็ต้องการน้ำแต่ทีเนี้ยอย่างที่บอกอะคะพี่แก้วทำงานทุกวันน่ะแล้วก็บางคนก็แก้ปัญหานี้ด้วยการใช้ timer นึกออกไหมให้น้ำเขาทุก 3-4 ชั่วโมงอะไรประมาณเนี้ยตรงนั้นแก้ปัญหาได้หนึ่งนะคะอันดับที่2ก็คือปุ๋ย น้องเป็นคนที่ชอบปุ๋ยแต่อย่าปุ๋ยหนักนะถ้าปุ๋ยหนักตายนะคะมีหลายๆเซียนนะคะที่ใช้ปุ๋ยหนักๆแล้วไม้จบแล้วนะคะแต่กิ่งพังไปเลยจะบอกให้คือเสียเลยไม้หลักแสน โดนปุ๋ยที่แรงเกินไปหรือการดูแลที่ไม่เหมาะสมก็เสียได้เหมือนกันนะคะเข็มเป็นอะไรที่สวยงามนะคะแต่จับต้องได้ยากมากเลยนะคะก็เนี่ยเห็นไหมส่วนหนึ่งใบเหลือง ใบเหลืองนี่ขาดโพแทสเซียมแล้วนะคะเดี๋ยวต้องเอาโพแทสเซียมมาฉีดแล้วล่ะนะคะแล้วก็ โอ้เป็นอะไรที่ดูแลยากมากเลยแต่เวลาเขาติดดอกอะไรมาแบบเนี้ย ก็ฟินก็ฟิน <chuckles> มาบอกเล่าเรื่องโรคของเข็มกันดีกว่านะคะ โรคอันดับหนึ่งเลย โรคใบเหลือง ถ้าเป็นแบบนี้นะคะ ถ้าเป็นแบบนี้นะใบเหลืองใบเหลืองหมายความว่ายังไงคะแม้คุณจะเป็นเข็มเหลืองนะคะแต่ใบคุณต้องเขียวไม่ใช่ ไม่ใช่เข็มเหลืองแล้วใบเหลืองเด้อไม่ใช่นะคะไม่ใช่ไม่ใช่เลย เข็มเหลืองใบต้องเขียวเข็มแดงใบก็ต้องแดงเข็มชมพูใบก็ต้องชมพูเหรอไม่ใช่ไหม เข็มชมพูก็ใบก็ต้องเขียวเข็มแดงใบก็ต้องเขียวรวมทั้งเข็มเหลืองใบก็ต้องเขียวนะคะคือถ้าใบไม่เขียวเมื่อไหร่แปลว่า เขาไม่โตเขาไม่โตเขาไม่โตเขาจะทำยังไงคะเขาจะนิ่งๆเขาจะนิ่งๆแบบว่านิ่งๆไปเลยนะคะแล้วถ้าคุณเปลี่ยนดินผิดวิธีนะคะเปลี่ยนดินผิดวิธีเปลี่ยนยังไงคะเปลี่ยนตอนที่เขากำลังแตกใบอ่อนไงถ้าคุณไปเปลี่ยนตอนที่เขาแตกมันอ่อนคือแบบอุ๊ยกำลังฟรุ้งฟริ้งกำลังสวยอยากเปลี่ยนนะคะแล้วก็ไปบังเอิญไปตัดรากไปอะไรเขาเขาก็จะอยู่กับคุณแบบว่า 1-2 เดือนแล้วค่อยๆแบบว่าทำให้ใจละลายแล้วค่อยตายไปใบจะไม่แตกจะงันๆจะนิ่งๆแล้วค่อยๆเหี่ยวค่อยๆเหี่ยวไปใช้เวลา 3-4 เดือนแล้วก็จากไปอย่างทรมานอันนั้นคือวิธีการแบบว่าทำร้ายจิตใจของน้องเข็มเขานะคะน้องเข็มเขาจะตายแบบนั้นนะคะเขาจะค่อยๆตายค่อยๆตายค่อยๆตายจนแบบเอาไม่อยู่อะเขาค่อยๆตายเขาค่อยๆทิ้งกิ่งเขาค่อยๆทิ้งใบเขาค่อยๆค่อยๆค่อยๆทุกอย่างค่อยๆเป็นเวลาประมาณ 1-2 เดือนเลยนะจนเขาตายสนิท น้องเขาใจร้ายขนาดนั้นเลยนะคะแต่ถ้า รู้จักเขาแล้วก็เอาใจเขาแล้วก็ดูแลเขานิดหนึ่งนะคะอย่างที่บอกน้องต้องการปุ๋ยนะคะเบาๆแต่บางๆเบาๆนะแต่บางๆทุก16วันนะคะไม่ว่าจะเป็นปุ๋ยทางใบหรือปุ๋ยทางราก เน้นอย่างเดียวว่าเบานะอย่าหนักถ้าหนักปุ๊บคือสิ่งที่ทำให้เข็มตายได้นะ1คือปุ๋ย <chuckles> นึกออกไหมโอ้ปุ๋ยฆ่าเข็มได้แล้วก็เพลี้ยอีกอย่างหนึ่งเพลี้ยเนี่ยชอบมากินดอกตอนที่ดอกแทง นะคะมันเป็นเพลี้ย เพลี้ยอ่อน เพลี้ยอ่อน เพลี้ยอ่อนเป็นยังไงคะ เพลี้ยอ่อนจะเป็นเม็ดๆนะคะ เห็นเลยว่าเดี๋ยวจะต้องลงยาแล้วล่ะ พี่แก้วมักจะใช้น้ำส้มควันไม้นะคะ ฉีดพ่นไหมเนี่ย คือปลายฝนต้นหนาวนะคะ หนอนและแมลงกันนอนนี้กำลังแบบว่าเยอะมากๆเลยนะคะ ที่สวนก็มะกอกก็เพิ่งโดนหนอนเล่นไปนะคะ แล้วก็ มะขามก็เพิ่งเชื้อราลง แล้วก็ต้องมานั่งฉีดกันทุกวันเลยนะคะ ก็คือเวลาเรารักเขาแล้วเราก็ต้องดูแลเขาไหมนะคะ เขาเหมือนลูก เขาเหมือนลูกนะคะ คือลูกหิวเราก็ต้องหาของอร่อยๆให้เขากินนะคะ รู้ว่าลูกชอบอะไร คุณเคยเลี้ยงลูกใช่ไหม เออ นั่นแหละ ลูกชอบอะไร ลูกคนนี้ชอบอย่างหนึ่ง แล้วลูกอีกคนหนึ่งก็ชอบอย่างหนึ่ง เข็มก็เหมือนกันค่ะ เข็มก็เป็นลูกอีกคนหนึ่งนะคะ เข็มคนนี้นะคะ ลูกเข็มคนนี้ ลูกเข็มคนนี้เป็นคน เป็นน้องที่ชอบ รับประทานน้ำนะคะ รับประทานน้ำบ่อยๆ ทั้งวัน แช่ได้ก็แช่ แต่แช่ได้ไม่เกิน1นิ้วนะคะ อย่าขาดน้ำเป็นเด็ดขาด เมื่อไหร่ที่น้องขาดน้ำนะคะ น้องจะช็อก น้องจะช็อกยังไงคะ ใบเขาจะเหี่ยว แล้วก็แบบ ถ้าหงิกเมื่อไหร่นะ สัญญาณอันตรายนะคะ เพราะฉะนั้นอย่าหาทำ ถ้าใคร ต้องเดินทางไปต่างจังหวัดนะคะ อย่างพี่แก้วเวลาพี่แก้วไปสัมมนาหรือ พี่แก้วต้องไปที่ไหนแล้วทิ้งบ้านไว้ประมาณ 3-4 วันนะคะ แต่ว่าคุณแม่ก็จะเป็นคนที่ดูแลต้นไม้ให้พี่แก้วนึกออกปะ แต่ทีเนี้ยถ้าเราไปแบบนั้นบางทีนึกออกไหม การรดน้ำต้นไม้สำคัญที่สุดเกี่ยวกับการทำบอนไซด้วยนะคะ เพราะว่าถ้ารดน้ำไม่ถึง น้องเสียชีวิตนะคะ อย่างเข็มหรือโมก ถ้าพี่แก้วไม่อยู่บ้านสัก 3-4 วัน แล้วต้องไปทำงาน หรือต้องไปต่างจังหวัดนะคะ แล้วก็ต้องไหว้วานคุณแม่ให้มารดน้ำต้นไม้ให้เนี่ย พี่แก้วจะจับเข็มแช่น้ำทันทีเลยนะคะ แช่น้ำประมาณ1นิ้วนะคะ พอ1นิ้วแล้วน้ำก็จะท่วมกระถางประมาณเท่านี้นะคะ ปรากฏทำให้น้องเขากิน แล้วคุณแม่รดน้ำเช้าเย็นเช้าเย็นเช้าเย็น คือ นึกออกไหมน้ำหนักการรดน้ำของคนก็ต่างกัน ต่างคนแม้เป็นแม่ลูกกันก็ต่างกันนะคะ มันสำคัญแล้วก็ละเอียดอ่อนประมาณนั้นเลยนะคะ คือการเลี้ยงบอนไซอยากจะบอกทุกๆคนว่า คือเห็นสวยแล้วก็เห็นกว่าจะทำมาได้แบบนี้นะคะ 7 ปี 8 ปี เราใช้ความพยายามแล้วเราก็ใช้ความใส่ใจด้วยนะคะ มากไปกว่านั้นก็คือความรัก ถ้ารักจริงเนี่ย ถ้าจะให้นึกกันนะ เหมือนการรักลูกหรือ การรักสัตว์เลี้ยงอะไรสักอย่างเนี่ย เราต้องแบกทั้งภาระนะคะ เราเลี้ยงหมาเรายังต้องเก็บขี้หมาเลยนึกออกไหม แล้วซื้ออาหารหมา แล้วก็ยอมพาหมาไปหาหมอเวลาน้องไม่สบาย ทุกอย่างเป็นแบบนั้นนะคะ ก็ถามตัวเองนะคะ เวลาคุณเล่นบอนไซเนี่ย คุณรักเขามากแค่ไหน ไม่จำเป็นจะต้องรักมากมายนะคะ ค่อยๆรัก ค่อยๆรัก ค่อยๆรักนะคะ ใครๆ สำหรับมือใหม่หลายๆคนนะคะ พี่แก้วมั่นใจว่าตรงนี้คือช่องมือใหม่ คนที่มาดูพี่แก้วเนี่ยไม่มีใครหรอก มือเก่าอ่ะ ไม่รู้จะมาดูทำไม มันไม่มีสาระอะไรที่มันลงลึก เพราะว่าอย่างที่บอกพี่แก้วก็เพิ่งจะผ่านความเป็นมือใหม่มาหมาดๆ ก็เป็นมือใหม่นี่แหละ ก็มาสอนน้องๆ แต่อาจจะเป็นคนที่พูดมากนิดนึงนะคะ แล้วก็ ถ่ายทอดได้แล้วก็สามารถแก้ไขปัญหาเล็กๆน้อยๆให้น้องได้นะคะ ก็เท่านั้นแต่จริงๆแล้วหลักๆอะบอนไซมันไม่ได้ยากบอนไซไม่ได้ยากเลย เราแค่ใช้เวลาให้กับเขาแล้วก็ดูแลเขาดูแลไม้นะคะ ไม่กี่ปีก็สวยแล้วแบบนี้นะคะจริงๆแล้วเพนน่าเนี่ยเป็นไม้สำหรับมือใหม่นะพี่แก้วแนะนำเลย 3-5 เดือนเนี่ยก็จบแล้วทำให้เราแบบว่าสร้างความภูมิใจได้ระดับหนึ่งนะคะ ส่วนเข็มไม่ใช่ไม้สำหรับมือใหม่นะคะ มันเป็นไม้สำหรับทำร้ายตัวเองเลย <laughs> ทำลายกำลังใจนึกออกไหม มันเหมือนกับการสมมุติเราไปวิ่งเนี่ย เข็มคือการวิ่งมาราธอนค่ะ จริงๆทุกคนก็อยากพิชิตอะนะมาราธอน แต่คุณต้องเริ่มจากเล็กๆก่อนนะคะสำหรับใครที่เป็นมือใหม่แล้วสำเร็จกับเข็มแดงก็ยินดีด้วยนะคะ ยินดีด้วยเลย <laughs> แต่พี่แก้วมีไม่กี่ต้นอะแล้วก็เอาจริงค่อยๆสร้างอะหนึ่งก็โตช้าแล้วก็แบบพอมีโรคปุ๊บน้องเขาก็จะนิ่งไปด้วยความเป็นไม้ดอก แล้วก็โอ้โฮตายง่ายด้วยนะ ตายง่ายค่อยๆตายอะไรประมาณนี้ วันนี้ ก็คลิปนี้ไม่มีอะไรเลย อวดเข็มแดงล้วนๆ มาสวัสดีวันอาทิตย์นะคะ วันอาทิตย์เราก็ชิลๆอ่ะนึกออกปะชิลๆกันจะอะไรมากหมานะคะ ก็ ฝากกดไลค์แล้วก็ฝากกดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งให้พี่แก้วด้วยนะคะ นี่วันนี้พาลูกสาวมา อวดทุกๆคนนะคะ วันนี้ออกดอก วันนี้ออกดอกนะคะ ปีหนึ่งเข็มจะให้ดอกก็เกือบตลอดปีนะ แต่จริงๆแล้วรอบของเข็มเนี่ยก็ประมาณ 100 วันหรือ 3 เดือนกว่าๆนั่นเองนะคะ แต่หลังจากการริดใบนะคะ เพราะฉะนั้นมันก็เลยกลายเป็นว่าเข็มออกดอกทุก 4 เดือน แต่จริงๆไม่ใช่ เข็มออกดอกทุก 100 วันนะคะ ตามที่เราริดใบนั่นเอง แล้วเขาก็จะเป็นดอกแบบนี้ ให้เราชมนะ ให้เราชมเชยเนี่ยก็ประมาณเดือนถึง 2 เดือนเลย เดี๋ยวคอยดูนะ เขาจะบานเป็นเดือนเลย เขาคุ้มกับการรอคอยนะคะ คือริดใบเขาแล้ว แล้วรอเขา 3 เดือน แต่ว่าเขาให้ดอกคุณ 2 เดือน คุ้มไหมล่ะ คุ้มนะ 4 บวก 2 เป็น 6 เดือน เพราะฉะนั้นปีหนึ่งให้ดอกแค่ 2 ครั้งนะคะ ไม่มากไปไม่น้อยไปนะคะ แต่สำหรับคนที่ใส่ใจและคนที่ดูแลจริงๆนะคะ น้องถึงจะให้ดอกแบบนี้ นั่นแหละค่ะ สำหรับใครนะคะที่มีคำถามเกี่ยวอาจจะเป็นเกี่ยวกับเข็มก็ได้หรือโมกหรืออะไรก็ได้นะคะ คือถ้าตอบได้พี่แก้วตอบให้นะคะ แต่ถ้าเกิดตอบไม่ได้เดี๋ยวไปหาความรู้ให้ เรามีความรู้ร่วมกัน แล้วเราก็จะได้มาแชร์ประสบการณ์ดีๆด้วยกันนะคะ แล้วก็วันนี้มืดแล้ว ต้องไปทำกับข้าว <laughs> มีความสุขกับการทำไม้ทุกคนนะคะสำหรับวันนี้พี่แก้วต้องไปแล้ว บ๊ายบาย